เกิดอะไรขึ้น โอ้ น้องเวอร์จิเนีย เอาละครับ ขึ้นฝั่งไม่ได้ <laughs> เข้าเกมมามันก็ มันจ้องจะเล่นคุณเลย เอาครับท่านผู้ชมครับอูผู้ลิ้นพันกันไปหมดไม่ได้ เล่นนานนะครับติดพันภารกิจ วุ่นวายไปหมด กลับมาวันนี้เราจะสำรวจ ทำให้หมดเลยดีไหมดีไหมเราสำรวจถ้ำให้หมดเลยไหมเรา speedrun เลยดีไหมดีไหมวะ <laughs> โอ้เย่แล้วผมลืมผมลืมไอ้นี่ ผมลืมเอ่อหาข้อมูลนะครับจาก part ที่แล้วว่าเราจะต้อง เอ่อไปหาไอ้ถุงมือเปิดถ้ำจากที่ไหนเอาจริงๆผมก็ลืมไปแล้วเนี่ยว่าถ้ำถุงมือนั้นอยู่ที่ไหน นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้ผมขึ้นจากตรงนี้ให้ได้ก่อน <laughs> เอาเราไปไปเจอกัน ตอนผมขึ้นได้อืม เย่ขึ้นได้แล้วอรุณเบิกฟ้านอกกายแจ่มใสนะครับอ๋อถึงว่า part ที่แล้ว ยังดู ทำไมคนป่ามันเยอะตรงนั้นคือ โหดหรือหมู่บ้าน ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ มัวมัวมัววายวายวาย เอาละครับดูจากสภาพแล้วไม่ใช่เรื่องของเราฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะไปสำรวจถ้ำที่เหลือกันนะครับบนภูเขานั้นผมดูแล้วตรงนี้น่าจะเดินขึ้นไปได้นะครับ ไป เราจะ ยืดเยื้อไม่ได้นะครับหลาย part แล้ว เราจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ กินน้ำก่อน เอาละครับท่านผู้ชมครับเราเดินมาถึงถ้ำแล้วแต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาปรากฏว่าไอ้ถ้ำเนี้ยมันมันไม่มีอะไรนะครับมันเป็นถ้ำเหมือนกับถ้ำ อี พี แรกเลยที่มีซากศพอยู่เฉยๆให้เรามารู้ต้นเกมนะครับตอนนี้ข้างนอกหิมะตกหนักมากตกหนัก ตกหนักมาก ต้องถือคบเพลิงนะครับเพื่อที่จะได้สตามิน่าฟื้นฟูมาเยอะๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที ตรงไหนเอ่ย น่าจะถ้ำ ถ้ำไหนวะ มันมีเหมียวเหมียเหมียโอ้ผมเป็นไรวะวันนี้ เฮ้ย ถ้ำนู้นเหรอ เอาละครับสักถ้ำหนึ่งถ้าผมเดินไปเจอ <laughs> แม่งมีแบบสักถ้ำด้วยนะผมแม่งจะทะลุไหมเนี่ย อุ้ย ไม่เดินแล้ว เสียงอะไรอะ เสียงโคตรน่ากลัวเลยโอ้ผมขนลุกขนลุกเลยครับ ผมนี่ลุกขึ้นจากเก้าอี้เลย ไปต่อครับสักถ้ำหนึ่งอะ เอาละครับ มีเกิดก็ต้องมีดับ ส่วนไมค์ผมนั้นดับไปแล้วอย่างถาวรนะครับ ผมก็เลยต้องออกไปซื้อไมค์ใหม่นะครับ เพื่อมาพากย์คลิปนี้โดยเฉพาะนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงถ้ำที่เราพูดถึงกันตั้งแต่แรกนะครับ ในตีนเขาหิมะฝั่งนู้นนะครับ ผมก็เดินมาฝั่งนี้นานมากประมาณ สี่ นาที แล้วก็ได้เข้าไปสำรวจ ปรากฏว่าข้างในมันก็เป็นแบบ เหมือนกับความว่างเปล่าเหมือนถ้ำก่อนหน้านะครับ ทำให้ผมต้องเดินออกมาข้างนอก แล้วก็เปิดดูแผนที่ด้วยความที่ผมนั้นบอกเลยว่าจนปัญญาจนใจจริงๆนะครับ เพราะว่าในความคิดของผมตอนนั้นคือผมรู้สึกว่าผมเดินครบทุกถ้ำแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะไปไหนต่อได้ แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องมันยังไม่จบเลย บ้าจริง แล้ว แล้วผมก็ตั้งสติได้ว่ามันจะมีถ้ำตีนเขาที่เรายังไม่ได้สำรวจหรือเปล่านะ กับไอ้เพื่อนตัวสีม่วงที่เราทิ้งไว้กลางทะเล หลังจากนั้นผมก็ได้ตัดสินใจนะครับ ลงไปดูถ้ำตีนเขาด้วยเจ้าเลือดหิมะอันนี้
อุ้ยโอ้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 คุมยังไงเนี่ยคุมยังไงโอ้ยคุมอย่างยากคุมอย่างยากทุกคนยากมาก ทุกคนยากมาก
นั่นแหละครับ หลังจากที่ผมปลิวว่อนลงมาจากบนยอดเขาหิมะ ผมก็ได้ตกลงมาที่ถ้ำที่ผมต้องการมาพอดีนะครับ ผมก็เลยทำการ กระเสือกกระสนกระแซะกระเซาะเข้าไปในรูเพื่อไปเจอกับน้าผีและถ้ำอันว่างเปล่า
โอ้แย่แล้วครับทุกคนถ้ำที่เหมือนจะเป็นความหวังของเรากลับกลายเป็นถ้ำที่ว่างเปล่าสรุปว่าตอนนี้เราเข้าถ้ำเปล่ามา สามถ้ำแล้วนะครับ ยังไงดี เราเข้าขั้นวิกฤตว่ะ
หลังจากที่ผมแบกหน้าแห่งความผิดหวัง
แล้วเราไม่สำรวจละเอียดหรือเราพลาดตรงไหนไปหรือเปล่าวะ
ออกมาจากถ้ำผมก็ต้องเดินหน้าต่อไปไปยังจุดสีเขียว
ก็ไม่น่านะ
ระหว่างทางผมก็ได้เจอกวางตัวใหญ่ที่เราไม่เคยพบเจอมาก่อน พร้อมกับฝูงกีกี้อีกหนึ่งฝูง ผมก็เลยทำการทักทายไปคนละนิดคนละหน่อย หันหลังกลับมาปรากฏว่าตรงที่ผมยืนอยู่มันเป็น อ่า เหมือนกับอะไรนะ เขาเรียกว่าจุด landing เครื่องบินหรือเปล่านะ เหมือนพวกคนรวยเขาจะมาพักกันตรงนี้นี่นะ สำรวจหน่อยละกัน หลังจากสำรวจเครื่องบินเสร็จผมก็ได้มุ่งหน้าไปยังจุดสีเขียว แต่ทว่าจุดสีเขียวนั้นอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านของคนป่า ผมก็เลยได้ชักลูกซองคู่ใจที่ไม่เคยใช้มาเลยทั้งเกมในการเคลียร์หมู่บ้าน ก่อนที่ผมจะขุดลงไปข้างล่าง และปรากฏว่าข้างล่างนั้นก็มีแต่ความว่างเปล่า แต่อย่างหนึ่งที่มีก็คือ นั่นก็คือธนูนั่นเอง ธนูแบบใหม่นั้นรู้สึกว่าจะไม่ได้ใช้เลยและไร้ประโยชน์ยิ่งกว่าหน้าไม้ซะอีก นั่นหมายความว่าจุดหมายของเราอันสุดท้ายที่เหลืออยู่และยังไม่ได้สำรวจนั่นก็คือเพื่อนใจกลางทะเลนะครับ
เอาล่ะในที่สุดก็มาถึงชายหาดจนได้เดินนานมากโอ้ท่านผู้ชมครับ ผมอ่ะเดินมา ชั่วโมงหนึ่งแล้ว <laughs> ให้ตายสิถึงท่านผู้ชมคิดว่า มันจะไม่ใช่ กี่นาทีก็ตามแต่สำหรับผมมัน เป็นเวลาที่ยาวนานมากๆนะครับ
และมาเมื่อถึงจุดจุดนี้คนที่กลัวน้ำทะเลอย่างผมนะครับได้ทำการแหกปากโวยวายเพื่อลดความกลัวของตัวเองลงเพื่อจะไปให้ถึงเรือชูชีพที่เพื่อนเราอยู่นะครับ
ไป โนช้อยว่ะไม่มีปลาในทะเลด้วย มีฉลามแน่ มีฉลามแน่ๆเลย มันมีฉลามแน่ๆเลยโอ๊ยไม่ เกลียดน้ำทะเล เราดำน้ำทะเลได้ไหม ได้ ผมบอกเลยว่าผมเกลียดการอยู่ใต้น้ำมากๆ มันเป็นอะไรที่น่ากลัว มันเป็นอะไรที่ ไม่ควรมีอยู่
เราได้มาถึงเรือชูชีพที่เราต้องการแล้วครับแต่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เราพบกับความผิดหวังไม่เจออะไรเลยแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราเจอแน่ๆนะครับก็คือฉลาม
มันจุ่มตัวลงโอ้โห โอ้โห เอาบ่ะ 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 เดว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 เดกลัวที่ไหนเล่า
หลังจากนั้นผมได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีทั้งชีวิตนะครับลงน้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่ายกลับฝั่งแล้วก็มาทบทวนกับตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมผมยังหาจุดจบของเกมไม่เจอนะครับ
สรุปเราไม่ได้อะไรเลยแฮะ ว่า ยังไม่ที่ยังมีที่ไหนที่เรายังไม่เคยไป เราพลาดอะไรไป เราพลาดอะไรกันนะ อืม เราไม่มีแขนทอง หรือว่าเราใช้ชุดทองได้วะ ให้ผมวิ่งกลับไปเหรอ จากที่นี่ไปที่นู่นอะนะ โอ้ my god
หลังจากคิดได้อย่างนั้นผมก็เริ่มเดินทางทันทีโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อข้ามจากชายหาดฝั่งนี้ไปชายหาดอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปที่ห้องเดิมที่มันมีตราประทับแขนทองอยู่
เอาล่ะ ถึงแล้ว โอ้ยังมืดเลย มันจะใช้ได้หรือเปล่านะ มือทองเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่าไงอะถ้าไม่ได้นี่ผมจบ อี พี ตรงนี้เลยนะ นี่ชุดทองเต็มสูตรครับ แขนทาบเข้าไปหุยได้แล้ว โอ้ my god อืม เฮ้ย ทุกคน ผมบอกเลย อ่า เลขเจ็ดเราเป็นเลขอะไรวะ แป๊บนะครับ เลขเจ็ดเราเป็นเลขอะไรวะ เลขเจ็ดเราเป็นพั่ว <laughs> ไม่ ต่อไปนี้ เลขเจ็ดเราจะเป็นสิ่งนี้ครับ ผมบอกเลย ผมไม่เปลี่ยนชุดกลับด้วย
ในที่สุดก็ได้เปิดประตูทองคำสักทีไม่น่าเชื่อเลยว่าสิ่งนั้นมันจะอยู่ในตัวเรามาตลอดเวลางั้นเหรอด้วยความดีใจและอะดรีนาลีนหลั่งผมได้พุ่งหน้าเข้าไปสู้กับปีศาจนับหมื่นนับพันที่อยู่ตรงหน้า
เยอะเกิน แป๊บครับ ตัวละครผมก็มือสั่นไปซะแล้ว เล็งดีๆเล็งแค่หัว เล็งแค่หัว อย่ามือสั่นอย่ามือสั่นอย่ามือสั่น มันไม่เยอะมันไม่เยอะหรอก จะหมดแล้วไอ้หนุ่ม
หลังจากกำจัดพวกฝูงปีศาจไปได้แล้วผมก็ได้เดินมาถึงห้องสุดท้ายนะครับเหมือนจะเป็น The Cube ที่เขาพูดถึงหรือเปล่านะ
โอ้ Keep your friend close โอ้แย่แล้วใครวะเนี่ย Stay in the queue อันนี้ใช่ไหม โอ้ย มีคนนึงเข้ามาไม่ได้คือใครอ่ะ อุ้ยมันนับถอยหลังด้วย โอ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ my god เราอยู่ดาวอะไรเนี่ย เวอร์จิเนียเควิน ดาวอะไรวะเนี่ย อุ้ยมันอาจจะไม่ใช่ดาวแต่เป็นแบบ ใต้ดินปะใต้ดินเฮียอะไรมีดาวไม่ใช่ละ <laughs> Every brand circle ก็แสดงว่ามันแค่บอกเฉยๆนะครับว่าไอ้กล่องเนี่ย หรือว่าจริงๆแล้วเราอยู่ มือเราสั่นมากนะครับตอนนี้ เฮ้ย โอ้ my god เวอร์จิเนียยังตกใจ เพื่อนระวังข้างหลังเองอะ เอ้าเวอร์จิเนียเควินหายอ่ะเควินนั่งอยู่แล้วเวอร์จิเนียเวอร์จิเนียอายุโอเค เกิดอะไรขึ้น โอ้ น้องเวอร์จิเนีย ไม่นะ โอ้ my god เวอร์จิเนียเป็นไรอะ เหมือนเขากุมท้องเหมือนเขาโดนยิงหรือเปล่า
มีคนมารับเราแล้วเหรอในที่สุด ป๊าป๊า เอ้าคุณพุฟฟ่อนนี่ เอ้า เดี๋ยว คือจบแล้วเหรอ เราอยู่ไหนเนี่ย เอาภาระไปด้วยดิเอาสัมภาระไปด้วย ไฟเดมอน นี่ เขาให้เลือกนะครับระหว่าง กลับกับ อยู่ต่อ ขอกลับด้วยไม่ได้เหรอเลือกผิดนะเนี่ย <laughs> ทุกคน ผมขอกลับด้วยไม่ได้เหรอ โอ้โห ทิ้งกันหน้าด้านๆเฮ้ยแต่ก็ดีเหมือนกันนะครับเราจะได้ไปดูเวอร์จิเนียเกิดอะไรขึ้นกับเวอร์จิเนีย โอ้ทิ้งกันหน้าด้านๆเลย จบแล้ว เดี๋ยว คือพวกเองไม่ได้ไปไหนใช่ไหม คือพวกเองอยู่ตรงนั้นรอรอฉันกลับไป ระหว่าง กลับกับ เครื่องบิน นะครับผมเลือกที่จะ อยู่กับเดมอนต่อไป แต่ตอนนี้ผมเป็นห่วงน้องเวอร์จิเนียมากเลยนะครับเมื่อกี้อ่ะคือ เฮ้ยเวอร์จิเนีย เวอร์จิเนียเป็นไรไหม เวอร์จิเนีย อ้าว อุตส่าห์เป็นห่วง ไม่เป็นไรหรอกเหรอ แล้วเรามีชุดให้น้องเขาไหมเนี่ย ชุดใหม่ อุ้ย น่ารักโอ้เดี๋ยว ชุดนี้มัน <laughs> คือผมต้องอธิบายยังไงไม่ คือเอางี้นะผมไม่ได้ลามกแต่ว่าเวอร์จิเนียเนี่ยเขาจุกโผล่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าผมคิดว่านั่นคือจุกของเขาแต่จริงๆคือมันไม่ใช่จุกเหรอมันคือ <laughs> มันคือ material ของเสื้อผ้าเหรออย่างนี้เหรอ แล้วเราคิดไปเองเราโดนตกกันเนี่ยบ้าไปแล้ว <laughs> เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการมาถึงจุดสิ้นสุดของเกม Son of the Forest แล้วนะครับ ผมขอขอบคุณทุกยอดวิวทุก Subscriber นะครับทุกคนล้วนมีความหมายในการทำซีรีส์นี้สำหรับผมจริงๆนะครับเพิ่มขึ้นมา เยอะมากเลยนะครับเอาเป็นว่าผมขอสัญญาว่าเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตใหญ่หรือว่าออกจาก Early Access แล้วมีอะไรอัปเดตเข้ามาเนี่ยเราอาจจะ ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับยังไงผมก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับไม่มีคนดูนะครับไม่มีผมนะครับ สำหรับซีรีส์นี้แล้วก็ อี พี นี้นะครับจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเกมหน้าจะเป็นอะไรนะครับ รอดู นะครับขอบคุณครับ